ก็กลับมาอยู่กับ G L Gaming อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ตัวนี้เลยเป็น UFO นะครับ ที่อัปเกรดมาใหม่นะครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่วันมันก็จะหมดเขตแล้วนะ สามวัน เพิ่งเก็บตังค์ซื้อได้วันนี้นะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ ว่าแล้วนะครับว่าต้องมีอัปเกรดเกี่ยวกับ UFO เพราะว่าโซนทะเลทรายมีครั้งหนึ่งขับรถกระบะไปเจอครับ กำลังขับรถกระบะมันๆนะครับ แล้วก็มีสนามใหม่นะครับ เป็นสนาม UFO นี่นะครับ เป็นประมาณนี้ แต่ไม่รู้ว่าพออัปเกรด อัปเดต เอา UFO ออกไปแล้วสนามนี้จะยังอยู่ไหมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลงไปให้ดูว่ามันเป็นไง เอื้อกระเด็น นี่นะครับ เหลืออีกห้าวันนะครับ ราคา สามแสนห้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวขับรถนะ ก็ค่อนข้างขับยากนิดนึงนะครับ มันก็จะคล้ายๆ เอิ่ม ทำไมเจอรถจิ๋วเลย มันคืออะไรเอ่ย หรือว่าเป็นมอไซค์ น่าจะเป็นมอไซค์ คันนี้ก็ค่อนข้างขับยากนิดนึงนะครับ เป็นคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์ ความเร็วน่าจะร้อยกว่าไมล์นะครับ ไม่รู้นะ อันนี้เดาเอา ร้อยกว่าไมล์ per hour นะ ร้อยไมล์ per hour เดี๋ยว เดี๋ยว มีครั้งหนึ่งเคยทดลองอันหนึ่งนะครับ ก็คือลองเอาอันนี้ไปแข่งแล้วนะครับ มันไม่ work นะครับ เหมือน UFO ตรงนี้เขาน่าจะเอาออกไปแล้วนะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการออกกดกระโดดออกไม่ได้นะครับ ต้องกดประตู เดี๋ยวเราจะไปลองแข่งสนาม ยู เอฟ โอ ให้ดูนะครับ ลำนี้ก็จะ แต่งได้นะครับ ขับไปจอดบนนี้ เดี๋ยวทำให้ดู ไม่รู้เครื่องบินจะแต่งได้เหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวลองเครื่องบินมั่งดีกว่านะ นี่นะครับได้เลยหลังจากที่ไม่ได้มานาน แต่งสี่ล้อได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่งไฟก็เหมือนจะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราก็จะซื้อ กินอันนี้นะครับ เราไปที่เป็น color นะครับเอาเป็นเป็น material metal เอาเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ได้แล้ว ยู เอฟ โอ ก็นะครับ ก็มันจะมีบั๊กหนึ่งนะครับ ที่ห้ามทำเด็ดขาดก็คือห้ามสปอน ยู เอฟ โอ ตอนกำลังขับรถอื่นแล้วสปอนนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะบั๊ก เราต้องลงจากรถก่อนแล้วก็ไปค่อยสปอนนะครับ เสียงมันก็จะคล้ายเครื่องบินเจ็ตนะครับ โมเดลมันก็ค่อนข้างสวยนะครับ ไม่รู้ว่า อัปเดตนี้จะมี Easter egg อีกไหมนะครับ แบบบนตึกมีคำที่บอกว่าอะไรประมาณนี้ ก็นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวเราก็จะไปดูอันนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปแข่งสนามนั้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวใช้รถคันไหนดี คันนี้จะรีวิว อี พี หน้าแน่นอนนะครับ อ้าว <laughs> ล้อหน้าหาย <laughs> คันนี้ถ้าจำไม่ผิดยังไม่ได้แต่งอันนั้นเลยนะครับ แต่งรถเตี้ย แต่พอแต่งรถเตี้ยแล้วล้อมันออกมาจากโครงรถนะครับ แล้วมันดูแปลกมาก คันนี้น่าจะเป็นแบบใน Fast and Furious ภาค เก้า ซิ่งไปอวกาศ ก็นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คันเนี้ย เดี๋ยวจะรีวิวละเอียดอีกที อี พี หน้านะครับ อันนี้ชื่อว่า Alien Race Track นะ ก็นะครับ เราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าเป็นสายดิฟเลยนะครับ ตอนแรกก็ชอบใช้ดิฟนะครับ แต่พอ ดิฟปุ๊บมันจะช้า สนามนี้ก็ รถคันนี้ก็เหมาะกับดิฟมากเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ขนาดใส่ยางแดกเลสแล้ว มันยังลื่นเลยครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ คันนี้เลยเหมาะสมกับพวกทางตรงๆนะครับ ไหนลองดิฟเข้าเส้นชัย ดิฟเข้าเส้นชัยอย่างที่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย